สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมตาวิตร์ คนรักป่าเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยหยุดงาน แล้วก็มาหาเกาะตาลเนาะครับ พาลูกมาหาเกาะตาลไปต้มขาย คือว่าแหละเนาะ คนเฮาหยุดบ่ได้ มันต้องหาเงินเข้าบ้านให้ได้ครับ บ่ได้น้อยก็ได้หลายครับ มาดูครับ นี่ครับต้นตาลสุดแสนที่จะสูงครับผม มาดู ผมตาวิตร์ คนรักป่า เกาะตาลเนาะครับ มากับลูก นี่ครับตาล นี่ครับเคียงมือเกาะตาลนะครับเนาะ ตาลครับ นี่ครับ ต้นตาลนี่ครับ หน่วยตาล ดกเนาะครับเนาะพี่น้อง
หักไหมนี่
ดึงมาตรงๆ
ใช่ บ้านอยู่ข้างบ้านอยู่น่ะ ที่เขาปลูกนะ เนี่ยไอ้พ่อเนี่ย
เออ
อย่างไอ้พ่อนี่ ที่เขาทำเนี่ย ปลูกผักอะไรนั่นน่ะ
สักพันคือสิว่า เอ๊ะ ไม้กูนี่ทำไมมันค่อยหาย ค่อยหาย
ควายหาย แม่รู้จักควายหายไหม
อืม
แม่รู้จักควายหายไหม
ควายหาย ควายหายไปไหน
ควายหาย หายไปไหน
เอ้า
อันเมื่อกี้ยังงามเลย สามละ ไอ้หล่นสามทลายเมื่อกี้มันหายเนาะ อะตอมมันแหละ ไม่รู้เธอ ไม่รู้ไหนเชื่อไปไหน ทีนี้พี่ตะมอนน่ะว่าไว้ด้านเนาะ เดี๋ยวไปก่อนนะ พูดเดี๋ยวใส่มาถ่ายเลยค่ะ
แม่อาบาง
ตัวโควิดมันอยู่ไหน ตัวโควิด ตัวโควิด
ก็ไฟมันออกดูว่ามันจะได้ง่ายๆ
มันเจ็บ เดี๋ยวไปไหนไปหาหมอที่เรามันจะบาดถึงหมดเลือด
โอ้หัว เออจะเข้ามาไอ้นี่
ย่อยไปไว้
หาสามมันเลยกลัว